กำลังประสบปัญหาการนอนไม่หลับอยู่หรือเปล่าคะ วันนี้ดาก็จะมีเทคนิคดีๆมานำเสนอค่ะ ที่ว่าจะช่วยคุณนั้นเนี่ยนอนหลับฝันดี ฝันหวานโดยที่แบบไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะคะ แล้วมันก็จะเป็นวิธีที่ว่าง่ายมากๆด้วย อย่างแรกต้องหาเพื่อนมาก่อนหนึ่งคนค่ะ ซึ่งเดี๋ยวดาจะเป็นเพื่อนคนนั้นให้คุณเองโอเคไหม ต่อมาทำการหลับตานะคะ แล้วก็นับเลขหนึ่งถึงสิบในใจ โอเคเริ่มเลยนะคะ หลับตาตามดานะ นับหนึ่ง สอง สาม จากนั้นก็ อันนี้แหละค่ะ เทคนิคการหลับด้วยกำปั้นที่ว่าดาจะช่วยคุณนั้นนอนหลับได้ฝันหวานมาก เอ๊ะ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะคะ ทำไม ทำไมถึง ถึงยังไม่หลับอะ อย่า อย่าบอกนะว่าดาต่อยเบาไปเมื่อกี้นี้เนี่ย เออ เออ ด ดาไม่ได้จะมาหลอกต่อยนะคะ ใจเย็นนะ ใจเย็นก่อนนะคะ ทำไม ทำไมถึงมองเราเขม็งตึงแบบนั้น ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน อย่า